มาถามกันดีกว่าว่าจะคะแนน หนึ่งร้อย คุณภาพผิวหน้าผมตอนนี้ คุณพี่จะให้ผมเท่าไหร่ดีครับ
ขอดูก่อนนะคะ พี่ให้สักหกสิบห้าแล้วกันค่ะ
หกสิบห้าเหรอ
ค่ะ
ตรวจหน้ามาเยอะน่าจะได้ประมาณ แปดสิบ เลยค่ะ
อืมเจ็ดสิบห้าแล้วกัน
เจ็ดสิบห้าเหรอ ฟังคำตอบจากทุกคนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยเรื่องจริงกันดีกว่าว่าจะได้กี่คะแนนครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงการดูแลตัวเอง ใครว่าผู้ชายไม่ต้องดูแลอะไรมากก็ได้ ตอนนี้ผมอายุขึ้นเลขสามแล้วนะ งานก็เยอะ นอนก็น้อย บางวันก็ต้องออกแดด เจอทั้งฝุ่นทั้งควัน ก็เลยต้องขอดูแลตัวเองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องของผิวเนี่ยยิ่งต้องโฟกัสมากๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้า Endota Spa Bangkok ครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์สปาแล้วก็สกินแคร์จากออสเตรเลียเลย แล้วก็เปิดที่นี่เป็นที่แรกในไทย แล้วก็ในเอเชียโดยเขามีบริการเนี่ยทั้งดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกายกันด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเช็คสภาพผิวกันหน่อยดีกว่าว่าผิวหน้าของผมตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่าครับ โดยที่นี่ครับเขาจะเช็ค สอง step ด้วยกัน รอบแรกเราก็จะเข้าเครื่องวิเคราะห์สภาพผิวของเราโดยรวมนะครับว่าสุขภาพผิวของเรามีริ้วรอยไหมเหมาะกับทรีทเมนต์แบบไหนที่สุด หลังจากเช็คสภาพผิวเสร็จแล้วเราก็จะได้คุยกับ therapist เขาก็จะแนะนำโปรแกรมบำรุงผิวที่เหมาะกับเรา
เจ็ดสิบเจ็ด ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำก็จะเป็นไลน์ออร์แกนิกค่ะ
ก็เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้มีหลายคนทายถูกเหมือนกันนะครับ ก็ใกล้เคียงกับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราให้คุณหญิงพาไปทำทรีทเมนต์กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาวัดระดับความชุ่มชื้นในผิวกันต่อครับ เพราะว่าผิวที่ชุ่มชื้นจะดูเด้ง glow แล้วก็อ่อนเยาว์อยู่เสมอ ที่นี่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกทุกขั้นตอน อ่อนโยนกับผิวแล้วก็ปลอดภัยไร้สารเคมี เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายแบบผมมากๆครับ โดยโปรแกรมวันนี้คือ Organic Infusion Facial เป็นทรีทเมนต์เอกลักษณ์ที่นี่เลย เขาก็จะให้ความชุ่มชื้น ล้ำลึก ให้ผิวของคุณเปล่งปลั่ง สุขภาพดี นวดด้วยเทคนิคลูกกลิ้งหยก ซึ่งก็เป็น signature ของที่นี่ ปิดท้ายด้วยบริการนวดศีรษะแล้วก็เท้าครับ ก็มีความคิดเหมือนกันนะว่าจะแอบชวนภรรยามานวดที่นี่เหมือนกันนะ เพราะว่านวดแล้วสบายมากแล้วก็ผ่อนคลายมากเลยทีเดียวนะครับ จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็สามารถมาปรึกษาที่พี่ therapist ที่นี่กันก่อนได้เลยนะครับ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าที่นี่จะมีโปรแกรมที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนครับ และถ้าคุณมาใช้บริการที่นี่ อย่าลืมพกบัตรเครดิต ยู โอ บี มาด้วยนะครับ คุ้มกว่าอย่างแน่นอน เพราะว่าที่ Endota Spa Bangkok เขามีส่วนลด ทรีตเมนต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิต ยู โอ บี Reserve บัตรเครดิต ยู โอ บี Infinite และบัตรเครดิต ยู โอ บี Zenith ไม่เท่านั้นครับสำหรับผู้ถือบัตรเครดิต ยู โอ บี ประเภทอื่นๆ ก็รับส่วนลด ทรีตเมนต์ ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และใน อี พี ต่อไป It's You Time จะพาคุณไปชี้เป้า Hotspot ที่ลูกค้าบัตรเครดิต ยู โอ บี ชื่นชอบที่ไหนกันอีกบ้างก็ติดตามกันได้เลยที่โซเชียลมีเดียของ UOB Thailand ครับ